จารย์เจี๊ยบวันนี้ให้เด็กทำงานชิ้นแรก
ค่ะอาจารย์
ให้ทำอะไรวันนี้ ชิ้นแรกเลย
จะให้เจาะเอกสารแล้วก็เรียงเอกสารค่ะ
จอเอกสารกับเรียงเอกสารมันดูเป็นงานที่แบบว่า basic basic เกินไปเปล่า
เออเด็กก็ควรที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับ ว่าเอกสารแต่ละบริษัทเดือนหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ฝึกดูว่าครบหรือไม่ครบ ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าดูไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะกรณีไปเริ่มคีย์เลยอย่างเงี้ยก็จะ เอ่อวิเคราะห์ไม่ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะคีย์ผิดสูงดังนั้นเด็กก็ควรจะรู้จักเอกสารก่อนว่า เอ่อในหนึ่งเดือนแต่ละบริษัทเนี่ยจะต้องมีเอกสารที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างพอเด็กรู้แล้วปุ๊บเนี่ยเวลาทำบัญชีรายเดือนเนี่ยจะได้รู้ว่าเอกสารที่ทางผู้ประกอบการส่งมาให้ส่งมาครบไหมขาดอะไร
อืม
แล้วก็ในหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องยื่นภาษีอะไรบ้าง บันทึกบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แปลว่า เด็กควรจะต้องมีความคุ้นเคยกับเอกสารก่อนก่อนจะเอาเอกสารนั้นไปทำอะไรต่อ
ใช่